มีคุณผู้ฟังแสดงความเห็นมาเรื่องน้ำท่วมกรุงเทพค่อนข้างเยอะนะบางคนก็โทษแผงขายริมทางนะพูดว่าแบบเนี่ยเวลาขายของริมทางแล้วก็ชอบจะทิ้งอาหารอะไรต่างๆเนี่ยลงท่อเลยที่อาจจะไม่ได้กรองอ่ามันก็อาจจะเป็นอ่าส่วนหนึ่งที่ทำให้น้ำท่วมขังหรือเปล่า
อืม ใช่ใช่ใช่ อืม อืม ครับ อืม
หรือว่าบางส่วนก็บอกว่าน้ำท่วมกรุงเทพแก้ไขไม่ได้นอกจากคนกรุงเทพเองนี่แหละ
อืม อืม
ต้องช่วยกันรักษาความสะอาด
ครับ
มีพี่บูลนะคะบอกว่า ใครนะช่างกล้าทำกับน้องเจ้าโอได้
<laughs>
<laughs> โดนมาแล้วค่ะ
อ่าใครล่ะจะเอกเองบอกเป็นง่วงเปล่าให้น้องเจะโอตบสักเพี้ย
มา
เห็นเห็นผลดีกว่ากาแฟอีกนะฮะ
มายื่นหน้ามา
แดงแดงแป๊ดเลยนะ <laughs> ตื่นนะฮะแต่แดงไปข้างเดียว
อ่านะคะอ่ะก็แสดงความเห็นกันเข้ามาได้ค่ะแต่ว่าช่วงนี้นะคะเราจะมาพูดคุยค่ะกับอาจารย์มหาวิทยาลัยรังสิตนะคะรองศาสตราจารย์ดรเสรีศุภราทิตผู้อำนวยการศูนย์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและภัยพิบัติค่ะอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
เออนะ ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณณัฐอาภา คุณจิรายุ และท่านผู้ชมทางบ้านที่เคารพครับ
ค่ะอาจารย์
ครับ
ฝนในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันมันมันมากกว่าในช่วงก่อนหน้านี้ไหมอาจารย์มันมากกว่าปกติไหมคะ
ใช่ครับ คือปกติเนี่ยเอ่อเวลาเราดูน้ำฝนเนี่ย เราจะดูในช่วงเวลา เช่น
ค่ะ
หนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมง อย่างเงี้ย
อืม
ล้วนแล้วแต่มันมากกว่าในอดีตทั้งสิ้น
อื
ครับ
นะครับ อันนี้คือประเด็นเรื่องของเอ่อหนึ่งเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับ
ม
อืม
ประเด็นที่สองก็คือเรื่องของการที่กรุงเทพตัวเขาเองเนี่ย
อืม
มีแต่พื้นผิวแข็งนะ
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็คือมันความร้อนก็มันก็เยอะอบในช่วงบ่ายถึงค่ำ นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นประเด็นทำให้ฝนมันมันมากขึ้นนะฮะทั้งสองสาเหตุหลักๆนะครับ
อืม อืมก็คือพูดง่ายๆว่าไอ้เรื่องที่เราเห็นน้ำท่วมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันมีปัจจัยที่เกิดขึ้นมาจากสองปัจจัยหลักๆคือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ
อืม
แล้วก็เรื่องของพื้นผิวกรุงเทพที่มันทำให้ฝนมันตกมากขึ้นงั้นเรื่องอันประเด็นแรกก่อนอาจารย์เรื่องเรื่องการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศมันมันเปลี่ยนไปยังไงบ้างคะอาจารย์
ครับ ใช่ ใช่ ครับก็คือในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อุณหภูมิของ กรุงเทพมหานครเองอุณหภูมิเฉลี่ยอุณหภูมิสูงสุดเนี่ย นะครับมันเพิ่มขึ้นนะครับอัตราเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับถ้าสำหรับอุณหภูมิสูงสุดเนี่ยเขาจะเพิ่มขึ้นประมาณ สามถึงสี่ องศาก่อนในอดีตเมื่อสามสิบปีที่แล้วนะคืออุณหภูมิสูงที่สุดนะฮะก็คือหมายว่าเราวัดว่าสูงที่สุดเนี่ยนะวันหนึ่งเนี่ยนะเราก็วัดเทียบในอดีตนะเราจะดูได้จากข้อมูลกรมอุตุเลยนะครับแต่นี้ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดก็เช่นกันก็ใกล้เคียงกันนะก็สูงขึ้นกันในอดีต
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับตอนนี้อุณหภูมิเฉลี่ยมันก็เลยสูงขึ้นเพราะไอ้สูงก็สูงขึ้นต่ำก็สูงขึ้นอุณหภูมิเฉลี่ยก็เลยสูงขึ้นแต่ว่าอุณหภูมิเฉลี่ยมันจะสูงขึ้นไม่ประมาณสัก หนึ่งองศานะโดยเฉลี่ยอุณหภูมิเฉลี่ยนะเพราะฉะนั้น
ครับ
อืม
เอ่อการที่มันมีความร้อนมากขึ้นเนี่ยนะครับมันก็ทำให้ พูดง่ายว่า ไอ้น้ำเยอะในชั้นบรรยากาศเพราะว่ามีน้ำระเหยไปเยอะ นะครับเพราะฉะนั้น
อืม
เวลาเจอเหตุการณ์อะไรซึ่งพายุหรือความเย็นมาจากทางบนจากจีนจากอ่าวไทยก็แล้วแต่
ครับ
มันก็ตกมากขึ้นนะเป็นเรื่องนี้นี่เรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศนะครับ
อืม
ทีนี้เอ่อเอ่อสิ่งที่ผมกล่าวข้างต้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของสภาพอากาศเห็นไหม
ค่ะ
ครับ
เราเองเราคงจะไปจะไปห้ามไปจัดการอะไรได้ยากอ่ะเพราะมันทั่วโลกมันเปลี่ยนแปลงไปหมดนะทีนี้สำหรับ ตัวเราเองแล้วเนี่ย สิ่งที่จัดการได้ก็คือเราต้องจัดการ เอ่อบ้านเมืองของเรานะเช่นเรามีพื้นที่แข็งมากไปอบความร้อนอย่างเนี้ยเราทำให้มันพื้นที่โล่งบ้างได้ไหม
อ
อืม
ผังเมืองจะต้อืงปรับยังไงอะไรเงี้ยอันนี้เป็นเรื่องการจัดการนะครับซึ่ง
ม
ครับ
ซึ่งก็ถ้ามีโอกาสก็ก็จะได้คุยต่อไปนะครับผม นะครับ
อืมคือพออาจารย์พูดถึงถึงเรื่องของอ่าพื้นผิวกรุงเทพที่ส่วนใหญ่มันเป็นอ่าคอนกรีตเป็นตึกเป็นอะไรที่มันมันแข็งแล้วอาจารย์บอกว่ามันอาจจะต้องมีการถึงขั้นปรับผังเมืองมันมันมีความจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนคะถ้าอาจารย์มอง
ครับผม ครับคือคืออย่างนี้ครับเอ่อไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยกฎหมายก็คงต้องเป็นไปอย่างนั้นนะแต่เพียงแต่ว่าเราก็ไปปรับเอาอาคารที่เขาเป็นแข็งๆเนี่ยหรือพื้นผิวแข็งๆเนี่ยเราก็สร้างให้เขาให้เขาหยุดดูดความร้อนมากขึ้นนะครับ
ครับ
อืม
เช่นในหลายประเทศเขาก็ไปทำสวนเห็นไหมซึ่งประเทศไทยเนี่ยอาคารที่เอ่อเอ่อคุณจิรายุคุณณภาเห็นว่าเช่นเขามีสวนบนดาดฟ้า
ค่ะ
เนี่ยนะหรือบนระเบียงเนี่ยต่างคนต่างมาปลูกต้นไม้เห็นนั่นน่ะนั่นคือการปรับตัวของเขาในหลาย
ครับ
อืม
ประเทศที่ทำกันแต่ว่าในเมืองไทยเนี่ย
อ๋อ
จะเห็นตึกอย่างเงี้ยน้อยมากผมว่า
น้อย อืม
ผมว่าน่าจะน้อยกว่า
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ
อ
ครับครับเห็นอยู่บ้าง
ื ม
นะครับอันนี้คือการปรับ
แต่ว่าค่อนข้างน้อยเห็นอยู่บ้างอืมพวก
ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
พวกสวนลอยฟ้ากลางตึกบนตึกอะไรเงี้ยถูกไหมฮะประมาณนั้น
อืม
ใช่ใช่ถูกต้องใช่
หลังๆจะเห็นพวกคอนโดอะค่ะจะมีแบบทำสวนแบบอยู่ดาดฟ้าอะไรแบบนี้แต่ก็ไม่รู้ช่วยได้มากน้อยแค่ไหนอะอาจารย์
อ๋อ อืม อืมอืม
โอ้อันนั้นช่วยได้เยอะเลยนะครับช่วยได้เยอะเช่นผมยกตัวอย่างนี้ว่าเอ่อช่วงจังหวะที่ฝนตกมาหนักๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
สิ่งที่เราสร้างสวนบนบนลอยฟ้าหรือสร้างอ่า ระเบียงเนี่ยมันจะช่วย เก็บน้ำไว้ก่อนก็คือหมายว่ามันจะดูดซับน้ำไว้ก่อน
อ
นะครับ
อ๋
ืม
แล้วเราลองนึกกลับกันนะครับว่าถ้าเราเป็นดาดฟ้าเลยเนี่ยพอตกมาบนดาดฟ้าปั๊บก็จะส่งน้ำไปยังบนถนนเลย
อ อ๋อหมายถึงว่ามีดินที่ปลูกต้นไม้อยู่ในสวนเนี่ย
อืม อ่า
ไม่ว่าจะกระถางหรือว่าจะเป็นพื้นสวนเลยเนี่ยอย่างน้อยๆมีดินที่คอยอุ้มน้ำไว้ก่อนในระดับหนึ่ง
อ่า
ใช่อุ้มน้ำไว้ก่อน
อ
อ่า
ื
โอเคโอเคพอ
ม
ไม่พอเขาก็มีมาตรการ
นึกภาพออก
สร้างอ่างเก็บน้ำไว้ใต้ดินของอาคารนั้น
อืม
อืม
นะครับก็เช่นอย่าเพิ่งไปปล่อยฝนตกลงมาอย่าเพิ่งไปปล่อยสู่ถนนถ้าเป็นปล่อยสู่ถนนเมื่อไหร่ก็มีปัญหาเมื่อนั้นเพราะฉะนั้น
อืม
เมืองนอกเขาก็จะมีมาตรการเป็นกฎหมาย
ค่ะ
นะครับก็คือกฎหมายสิ่งแวดล้อมเขาว่าใครไปเปลี่ยนแปลงจากสภาพเดิมเป็นสภาพใหม่คุณก็ต้องรับผิดชอบกับสภาพใหม่ที่เกิดขึ้นก็คือต้องสร้างเช่นในในหมู่บ้านจัดสรรอย่างเงี้ยก็จะต้องโดนบังคับให้สร้างอ่างเก็บน้ำไว้รองรับในพื้นที่
อืม อื
อย่างเงี้ยคล้ายๆอย่างนั้น
มค่ะก็คือเหมือนเพิ่มพื้นที่เก็บน้ำว่างั้นเถอะ
ครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับตรงนี้เราขาดจริงๆกรุงเทพเนี่ยตัวเลขมันตัวเลขดูแล้วบางทีน่าตกใจนะ
อืม ค่ะ
บางทีเห็นว่าเออผมผมผมจำข้อมูลได้ว่า เออสิงคโปร์เนี่ยเอ่อตัวเลขเขาเทียบกับเราแล้วพื้นที่สีเขียวนะต่อหนึ่งคนเนี่ยต่างกันประมาณเกือบเกือบสิบเท่าอ่ะ
อื
ของเรา
อืม
ม
นะครับอย่างเงี้ยนะให้เห็นว่าอืมเราขาดจริงๆพื้นที่สีเขียวนะพื้นที่โล่งพื้นที่ชุ่มน้ำในกรุงเทพนะเพราะว่าเราพื้นที่มันแพงขึ้นก็พัฒนากันหมดอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ อืมอืม ก็กลายเป็นแบบพวกอสังหาริมทรัพย์คอนโดเป็นแหล่งธุรกิจไปหมดนะคะ
อืม อืม
ครับใช่ครับ
เราลืมมองในเรื่องนี้ไง
อ๋อพอพอนึกภาพออกว่าไอ้ตัวที่จะช่วยอุ้มน้ำไม่มีเลยพอเป็นคอนกรีตเป็นถนนทุกอย่างมันก็เรียกว่ามันเร่งการไหลของน้ำมันไหลเร็วหมดประมาณนั้น
อืม อืม
ใช่ครับ
คือ
อย่างอย่างผม
อืม
อืม
ผมผมผมมีตัวเลขนะครับซึ่งซึ่งทางสิงคโปร์เนี่ยก็ทำงานวิจัยเขาบอกว่าเอ่อการที่จะให้
อืมอืม ค่ะ
จัดการเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันต้องได้มาตรฐานนะครับผมยกตัวอย่างเขาบอกว่าเอ่อพื้นที่กรุงเทพเนี่ยนะครับเขาบอกว่า
อืม
เอ่อเดี๋ยวนะครับเอ่อตาม standard เนี่ยนะเราควรจะมีประมาณ สามจุดสาม ตารางเมตรนะครับ ต่อหนึ่งต่อหนึ่งคน นะครับ
อืม
อืม
พื้นที่นะครับนับจำนวนคนแล้วกันนะตอนนี้ แน่นอนนะสิงคโปร์เนี่ยเขามี โอ้โหมีเยอะมากเลยนะครับตัวเลขเขาเนี่ยสิงคโปร์นี่ตัวเลข
ค่ะ
เจ็ดร้อยสิบ square foot เนี่ยเขาถามนะนิวยอร์ก ยี่สิบสามจุดหนึ่ง
อืม ค่ะ
ตารางเมตรเนี่ยคือมันล้วนแล้วมากกว่า standard ทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นต้องเป็นต้องปรับ
อ่ะอันนี้หมายถึงอันนี้หมายถึงพื้นที่สีเขียวหรือใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อแล้วแล้วเขามามองมามองที่ประเทศไทยอาจารย์มีตัวเลขไหมคะ
ตัวเลขเนี่ยของประเทศไทยนะ สามจุดสาม ตารางเมตร
อันนี้ของไทยเรา
ค่าของไทย
ในขณะที่ของสิงคโปร์เมื่อสักครู่คือเจ็ดร้อยเหรอคะอาจารย์
เอ่อเอ่อ standard เขานะครับเอ่อ
อืม
Green City Index เนี่ยเขาบอกสิงคโปร์มีหกสิบหกตารางเมตร
อ๋อหกสิบหกตารางเมตร
ของเรามีสามจุดสาม อ่ะ
โอ
อื้ม
มันต่างกันเยอะเกือบยี่สิบเท่าเห็นไหม
อืมนั่นไง
นะครับ
มันก็เลยจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราควรที่จะเร่งเพิ่มในส่วนของพื้นที่สวนพื้นที่สีเขียวให้มากขึ้นในกรุงเทพในปัจจุบันเพราะมันยังไม่พอเลยใช่ไหม
อืมโอ้
ใช่
อาจารย์
อันนี้ความรู้ใหม่เลยเนาะนะฮะทีนี้
อืม
ใช่
นอกจากเรื่องตรงนี้นะฮะแต่ถ้าอาจารย์ยังจะมีอะไรเพิ่มเติมเรื่องสวนสีเขียวเพิ่มได้นะครับแต่ว่าถ้านอกจากเรื่องสวนสีเขียวแล้วเนี่ยพฤติกรรมการทิ้งเอ่อเช่นเมื่อกี้คุณผู้ฟังบอกว่าน้ำที่มีแต่ไขมันใช่ไหมฮะคนขายก๋วยเตี๋ยวทิ้งเอ่อน้ำลวกน้ำต้มก๋วยเตี๋ยวลงท่อระบายน้ำทิ้งขยะลงท่อระบายน้ำความมักง่ายอะไรเงี้ยตัวนี้มีส่วนเยอะไหมครับ
ครับตัวนี้แน่นอนมีส่วนแน่นอน
ครับ
นะครับแต่ว่าอย่าลืมว่า ถ้า เรา แยกระบบให้ดีนะครับ
อืม
ก็เช่นระบบบำบัดน้ำเสียกับระบบระบายน้ำ
ครับ
ต่างกันนะฮะก็คือ
อืม
อืม
หมายว่าระบบระบายน้ำตอนช่วงฝนตกเนี่ยต้องอย่าไปปนกับระบบระบายบำบัดน้ำเสีย
ค่ะ
อืม
นะตอนนี้ของเราใช้ระบบรวมอ่ะตอนนี้
อ๋
อ๋อ
รวมก็คือน้ำที่ปล่อยมาก็ลงท่อระบาย
อ
อ่า
น้ำฝนก็ลงท่อระบายนะ
อ่า
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นประเด็นหนึ่งซึ่งการคัดแยกมันก็จะจะยากนะครับเพราะว่ามันระบบมันเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะ
อืม
อ๋อ
ฉะนั้นอันนี้ก็ก็เป็นอันหนึ่งที่ซึ่งเนื่องจากว่าปัญหาของเราคือ คือเรื่องการภาษีสิ่งแวดล้อมในการที่จะจัดเก็บเนี่ยมันยังไม่
อืม
อะไรนะฮะมันยังไม่ตระหนักกันถึงที่นะครับก็คือ
อืมอืม
อืม
จะต้อง จะต้องจะต้องให้ความรู้กับเขาไปเรื่อยๆนะจนกระทั่งถึงเขารู้ว่าไอ้
อืม
ภาษีที่เก็บเนี่ยก็เพื่อตัวนี้แหละคือถ้ามันสามารถแยกได้ใช่ไหมฮะ
มีคน อ่า ฮะ
น้ำเสียมันก็จะไม่ปนกับน้ำที่สะอาดน้ำสะอาดก็เอากลับไปใช้ได้เหมือนกัน
อืมมันคือมันมีการแยกกันระบบที่ชัดเจนนะมันก็จะมีการจัดการที่ง่ายขึ้นแต่ว่าตอนเนี้ยเราใช้ระบบรวมอยู่ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ใช่ระบบรวมใช่
แล้วเอ่ออย่างค่ะอาจารย์เชิญค่ะ
ครับก็คือน้ำดีกับน้ำเสียปนกันหมด นะครับ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็การการแยกเนี่ยมันก็เหนื่อยเพราะว่าน้ำมากแล้วคุณไปแยกตอนน้ำมากเช่นจะเอาขยะออกเพื่อให้ระบายน้ำเนี่ย
อืม อืม
ถ้าคุณแยกเฉพาะน้ำเสียที่ที่ลงมาเนี่ยนะครับมันก็มันก็ง่ายกว่า
อืมมันก็มีพวกแบบอะไรอะเศษขยะเล็กๆน้ำเสียไขมันสิ่งปฏิกูลทุกอย่างก็คือพูดง่ายๆว่ามันรวมกันเลย
อืม มันวิ่งกันเป็นระบบเดียวกันทีนี้ถ้าแยกหมายถึงว่าเราจะต้องมีรางหรือว่ามีท่อสำหรับตัวระบายเฉพาะน้ำน้ำฝนอย่างเดียวเลย
ใช่ใช่ ถูกต้อง
อืม
ที่ต้องเดินใหม่เลยถูกไหมฮะ
ใช่ท่อแยก
ซึ่งทำน่าจะยากใช่ไหมอาจารย์
เออนั่นสิฮะ
ครับก็ต้องก็ต้องทำเพราะว่าถ้าเราอยากจะเป็นเมืองเมืองที่ในอนาคตเมืองในอนาคตเนี่ยนะครับมันก็
<laughs> ทั้งระบบ อืม อ่าอ่า
อืมอืม
คงต้อง
Smart City
ต้องมีวิธีการ
แล้วใน
ครับทีนี้อีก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 ส่วนหนึ่งคือคืออยากจะเรียนให้ให้เข้าใจในเชิงในเชิงภาพรวมว่า
ค่ะ
พื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับเราต้องยอมรับว่า มีบางพื้นที่ในต่ำกว่าน้ำทะเล
อืม
อืม
นะครับโดยเฉลี่ยเนี่ยก็คือประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรเหนือน้ำทะเลนะฮะแต่ว่าบางพื้นที่มันต่ำมันต่ำกว่าศูนย์ก็มีเช่นแถวบางกะปิรามคำแหงที่เราทราบดีนะฮะลาดกระบังบางขุนเทียนอย่างเงี้ยครับทีนี้ แน่นอน เวลาฝนตกมาเนี่ยแล้วใช้ระบบรวมเนี่ย ระดับน้ำในคลองหรือระดับน้ำในแม่น้ำเนี่ยมันถูกหนุนโดยทะเล
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมระดับน้ำทะเลเพราะฉะนั้น ไม่เคยมีที่เราจะปล่อยให้มันไหลลงด้วยตัวมันเองได้
อืม
นะก็คือปกติหมายหมายคือว่าไหลจากที่สูงไปยังที่ต่ำเนี่ยที่เรารู้ทั่วไป
ค่ะ
นะครับตอนนี้ จังหวะทุกครั้งเลย พอเกิดฝนตกมาระดับน้ำทะเลมันจะขึ้นสูงแล้วทำให้มันไหลไม่ได้มันก็ต้องใช้เครื่องสูบ
อืม
นะฮะเราใช้พลังงานสูงมากเพราะว่าเราต้องสูบเพราะว่าที่ดินเราต่ำกว่านะฮะต้อง
อืม
อืม
สูบออกอ่ะ
อืมค่ะ
อืม
ก็เกิดปัญหาเหมือนกันเวลาสูบออกใช้พลังงานมากก็เวลาไฟฟ้าดับเนี่ย
อ
มันก็แน่นอน
ครับ
ื
มันก็เกิดปัญหานะครับนี่นี่คือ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 คุณลักษณะของระบบระบายน้ำบ้านเราเป็นอย่างนั้น
ม อืมมันก็เลยทำให้เหมือนแบบบางทีพอมันมีอะไรหลายอย่างมา combo กันอ่ะมันมาเจอกันอ่ะไฟดับบ้างฝนตกหนักเกินกว่าที่จะรับไหวบ้างขยะบ้างมันเลยวิบัติในหลายๆทีที่ผ่านมาใช่ไหมคะอาจารย์
อืม ไปหมดเลยอืม
ครับครับผม
อืมแล้วอย่างอย่างประเด็นที่ว่าฝนเนี่ยอาจารย์เขาจะตกเป็นเวลาเขาจะตกแบบช่วงค่ำแล้วก็ตกแช่ตกนานในในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาอันนี้คือสาเหตุมาจากเรื่องของสภาพภูมิอากาศที่มันที่มันร้อนขึ้นด้วยใช่ไหมอาจารย์
โอ้
ใช่ใช่ครับเพราะว่าเออเมื่อกี้ที่ผมเรียนข้างต้นคืออาคารบ้านเราเนี่ยนะครับเป็นอาคาร พวกแข็งอาคารคอนกรีตเนี่ย พอเวลากลางวันเนี่ยนะครับก็คือช่วงบ่ายโมงเที่ยงบ่ายสองบ่ายสามพวกเนี้ยพวกเนี้ยนะครับ เขาจะไม่ระบายความร้อนออกมาเขาจะเก็บไง
ครับ
เขาจะเก็บไว้พอเก็บไว้ปั๊บ สักประมาณสี่ห้าโมงเย็นทุ่มหนึ่งสองทุ่มเขาจะระบาย
อ่าระบายความร้อนออกมา
อาจจะระบายเพราะไอ้ช่วงจังหวะระบายนี่แหละมันจะเจอความเย็นที่ตกลงมา
ครับ อ๋อ
นะครับคือถ้าเขาระบายตอนที่สมมติตอนเที่ยงพอกระทบปั๊บแล้วระบายไปเลย
อืม
นะความร้อนมันก็ถูกลมพัดไปไหนแล้ว
อืม
นะฝนมันก็จะไม่ก่อตัวมากขึ้นตอนนี้พออาคารเป็นคอนกรีตแข็งเนี่ยมันจะเป็นอย่างนั้นนะมันจะเก็บไว้ก่อนคุณสมบัติของคอนกรีตจะเก็บความร้อนไว้ก่อนแล้วค่อยๆระบาย
อืม
ครับ
อืม
มันก็มันก็จึงจึงเกิดคำพูดว่าฝนไล่อะไรนะฝนไล่ ราชการ
ฝนไล่ช้าง
ฝนราชการอะไรเงี้ย
อ๋อฝนไล่ราชการ
ครับครับ
อ๋อโอ้โหกลายเป็นว่าอ่าวัสดุปลูกสร้าง ของเทคโนโลยีใหม่ ส่งผลต่อเรื่องพวกนี้หมดเลยโดยที่อ่าเราเราอาจจะไม่รู้ตัวเลย
ใช่ ใช่เราต้อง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 ให้เป็นอาคารสีเขียวที่เขาเรียกกันทั่วไปนะที่เมืองนอกทำเนี่ย
อืมอืม
เห็นอาคารแล้วโอ้ทำไมมีต้นไม้เลื้อยไปริมตึกอะไรมันนั่นแหละพวกนั้นแหละก็เขาทำให้มันให้มันพูดง่าย ลดการอบความร้อนนะฮะการดูดซึมความร้อนนะครับ
อืมอ๋อผมเห็นในอ่าตอนนี้ระหว่างที่อาจารย์พูดนะครับผมก็เปิดดูไปปรากฏว่าเขาเป็นนิตยสารเลยก็คือที่โคเปนเฮเกนอ่าที่เดนมาร์กนี่เน้นเน้นเรื่องนี้มากเลยนะฮะ
ใช่ ใช่ถูกต้องโคเปนเฮเกนเป็นเมืองหนึ่งครับที่เน้นเรื่องนี้ใช่
อืมแสดงว่าเรื่องนี้เนี่ยอ่าทางชาติในยุโรปหรือว่าเอ่อทั่วโลกเนี่ยตระหนักกันมาก่อนเราละ เกี่ยวกับเรื่องนี้
ครับ คือของของของเขานี่ปัญหาเรื่องน้ำท่วมนี่เขารุนแรงมากนะฮะทั้งน้ำท่วมน้ำแล้งเลย
ฮะ อ่าอ่าอ่า
อย่างเมื่อเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่เกิดเห็นไหมฮะที่ฝรั่งเศสอิตาลีใช่ไหมเห็นภาพนะโอ้โหตกมาแล้วก็มาดูนะเพราะฉะนั้นเขาคำนึงมากเรื่องนี้ครับ
ครับ อ่าอ่า ครับครับ อืมนะฮะซึ่งไอ้เรื่องนี้มันจะเกิดได้คือทางอ่าพออาจารย์พอทราบไหมฮะว่าทางภาคพื้นยุโรปหรือว่าที่เขาเน้นเรื่องนี้แล้วก็ทำสำเร็จเนี่ยเขามีการไปบังคับในกฎหมายว่าใครสร้างตึกต้องมีพื้นที่อย่างนี้ไม่ไม่ต่ำกว่าเท่านี้เท่านี้หรือเปล่าครับหรือว่ามันเป็นความร่วมมือความเข้าใจของเขาเอง
อันนี้ทั้งสองส่วนนะทั้งส่วนส่วนหนึ่งก็คืออย่างที่ผมบอกกฎหมายสิ่งแวดล้อมใครทำใครต้องรับผิดชอบส่วนหนึ่งนะฮะ
อ๋อ ครับ อืม
อีกส่วนหนึ่งก็คือการความตระหนักเนี่ยของเขามีสูง
ครับ
นะครับความตระหนักร่วมกันเขามีสูงเพราะฉะนั้นทั้งสองส่วนมันก็เดินไปมันทำให้เขาประสบความสำเร็จนะทางด้านเรื่องเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับ
อืม อืมงั้นแสดงว่าถ้าเอาไปผนวกเรื่องนี้นะครับรวมเข้ากับเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า นะฮะที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ช่วงนี้อาจจะเบาบางไปก็
ครับ ครับ
มีฝ่ายการเมืองไม่น้อยนะฮะที่ออกมาเสนอว่าควรจะมีพรบสิ่งแวดล้อมนะครับหรือว่ามีกฎหมายสิ่งแวดล้อมอย่างจริงจังและมีหน่วยงานที่มีอำนาจ ในการตัดสินใจหรือว่ามีหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องนี้อาจารย์มองว่าไงครับ
ผมก็เห็นด้วยนะครับ
ครับ
ตอนนี้เเราก็มีความพยายามจะทำกันนะฮะ
อืม
ในอดีตเนี่ยแต่ว่าประเด็นอย่างที่ผมผมเรียนข้างต้นก็คือ สมมุติว่าอยู่ดีไปเก็บค่าน้ำเสียเนี่ย
อืม
คนมันจะตกใจแหละ
อ่าใช่
นะเพราะฉะนั้นเมืองนอกความจริงเขาก็ไม่ได้เขาก็ใช้วิธีเขาเรียก green tax นะเขาไม่ได้พูดว่า เก็บภาษีเก็บน้ำเสียคุณนะ
อืมอืม
ก็คือ green tax ก็ green tax ก็ควบรวมทุกอย่างเลย พี เอ็ม สองจุดห้า ก็อยู่ในนั้น
ครับ
green tax นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็ก็คือผมคิดว่าในอนาคตก็ต้องเดินไปอย่างนั้นนะครับมันหนีไม่พ้นเรื่องนี้เพราะว่าตอนนี้มันทุกอย่างเนี่ยนะครับเราดูข้อมูลร้อยปีที่ผ่านมาเรื่องอุณหภูมิเรื่องฝนเนี่ยนะครับเราพบว่าอย่างนี้ว่าฝนที่ตกหนักนะจะหนักมากขึ้นก็คือความเข้มในเวลาฝนที่ตกในเวลา
อืม อืม
หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเนี่ย
ครับ
มันจะหนัก นะครับ
อืม
ในขณะเดียวกัน ฝนที่ไม่ตกนะครับไอ้ช่วงแล้งน่ะมันก็จะแล้งมากขึ้น
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเจอเนี่ยหน้าฝนฝนก็จะตกท่วมหน้าแล้งก็จะเจอแล้งอีก
อืม อืม
นะครับถ้าเราไม่ไม่ปรับตัวเองนะครับปรับทั้ง
อืม
ทั้งเมืองทั้งพฤติกรรมด้วยเนี่ยมันจะเดินไปยากนะครับเพราะว่าขณะนี้เองเนี่ยทางสหประชาชาติหรืออยู่ทาง ไอ พี ซี ซี ที่ผมทำงานด้วยเนี่ย
ครับ
เขาบอกว่าอย่างนี้รายงานล่าสุดเนี่ยบอกว่า ไอ้ที่ประเมินกันมาจากรายงานฉบับก่อนเนี่ยปรากฏว่ารายงานฉบับล่าสุดที่เขาจะออกมาปีหน้าสองปีเนี่ยมันมันแรงขึ้นกว่ารายงานฉบับก่อน
อืม
นะครับเพราะว่าเนื่องจากว่า เทคโนโลยีมันมันก้าวหน้ามากขึ้นนะและเซ็นเซอร์เนี่ยมีข้อมูลมากขึ้นเพราะฉะนั้นเขาเลยจับได้ว่าทิศทางมันจะมันจะหนักมากขึ้นแล้วไม่มีทางที่จะไปตามเป็นไปตามข้อตกลงที่สหประชาชาติตกลงกันข้อตกลงปารีสนะครับที่คุณจิรายุคุณณภาได้ยินไหมครับว่า
ครับ
Paris Agreement ก็คือทำให้มันต่ำกว่าสององศาเนี่ยเขาบอกว่ายากแล้ว
อืม
ในรายงานฉบับล่าสุดออกมายากแล้วนะเพราะฉะนั้นจะได้เห็นว่า
อืม
มันสิ่งแวดล้อมเรื่องอุณหภูมิเรื่องการแปลงสภาพอากาศเนี่ยมันส่งผลกระทบจริงๆแล้วจะแรงมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องต้องเตรียมรับกับเหตุการณ์เหล่านี้นะครับ
อืม ครับอืมแล้วอย่างกทบที่เอ่อท่านรองอ่ะขออภัยท่านโฆษกบอกว่าเอ่อดินเนี่ยมันทรุดตัวทุกปี แบบนี้มันจะไปสู่ทรุดจนวิกฤตได้ไหมหรือว่ามันมีวิธีแก้ไขไหมครับเกี่ยวกับดินทรุดเนี่ยครับ
ครับก็เห็นด้วยเลยฮะต้องสกเลยคือคือเราเนี่ยไปไหนก็เจอแต่พื้นแข็ง
อืม
ถูกไหมไอ้พวกเนี้ยกดทับนะกดทับตลอดเวลาดินทรุดอีกส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งก็คือพื้นที่สีเขียวน้อยพอน้อยปั๊บมันก็ไม่มีน้ำซึมไปที่จะดันกลับมานะดันกลับมาไม่ให้มันทรุดนี่มันก็ทั้งสองส่วนว่าเอ๊ะตกลงแล้วแล้วแล้วจะทำกันยังไงเนี่ยก็มีอย่างเงี้ยนะครับผมคิดว่า
อืม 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 อืม
ผมคิดว่าเรื่องปัญหาน้ำท่วมนะความจริงถ้าถ้าเราถ้าเราใส่ใจและตั้งเป็นวาระแห่งชาติเนี่ยของกทมนะครับเราต้องก้าวข้ามบันไดสามขั้น
อืม
หลักนะครับ ขั้นแรกคือน้ำท่วมรอการระบายเนี่ย มันเกิดขึ้นจริงและถี่ขึ้นเราเห็นชัดแล้วเราไม่ต้องไปไปไปดูว่าวิเคราะห์อะไรอีกแล้วทีนี้
อืมอืมอืม
คุณจะทำยังไงจุดเสี่ยงเหล่านั้นที่กรุงเทพมหานครก็รู้อยู่แล้วว่าจุดนั้นจุดเสี่ยง
อืม ครับครับ
ฉะนั้นจะทำยังไงให้ไม่ให้เป็นอย่างนั้นนะผมว่ามันมีมีนวัตกรรมฮะทำได้ไม่มีปัญหาเลย
โอเค ครับ ได้ครับ รับทราบครับอาจารย์ครับแต่ว่าเวลาหมดพอดีเลยนะฮะขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะครับ
โอเคต้องขอโทษด้วยครับครับครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับนะครับ ครับสวัสดีครับ